ย้อนคำสัญญามิกกี้และเจนนี่พูดประโยคนี้ให้กันในวันแต่งงาน ย้อนกลับไปเมื่อช่วงวันที่ 19 ตุลา 2561 ซึ่งเป็นวันฉลองมงคลสมรสของเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณและมิกกี้นนท์แม้ว่าในตอนนี้ทั้งคู่นั้นจะลดสถานะลงเหลือเพียงหน้าที่ของพ่อแม่ให้กับน้องโนราล่าสุดมีการย้อนคำพูดของทั้งคู่ในงานวิวาห์ในวันนั้นว่า ซึ่งเจนนี่บอกว่าการแต่งงานครั้งนี้ไม่จำเป็นต้องมานั่งสัญญาอะไร เพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง เจนนี่ว่าแค่ความรักและความเข้าใจที่เรามีให้กันทุกวันนี้การใช้ชีวิตอย่างมีสติและประคับประคองกันไป เจนนี่ว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วค่ะ ส่วนทางด้านของมิกกี้บอกว่า บอกรักทุกวันอยู่แล้ว เช้ากลางวันเย็นอยากจะบอกเขาว่าผมรักเขาและจะดูแลลูกและเขาให้ดีที่สุดไปตลอดชีวิตค่ะ ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าวันแต่งงานนั้นเป็นวันแรกของการใช้ชีวิตคู่ไม่ว่าใครๆนะคะ ก็จะสัญญาจะดูแลรักใคร่กันไปตลอดชีวิตนะคะ แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปความรักนั้นก็เริ่มจืดจางลง บางคนก็ประคับประคองกันอยู่ไปตลอดชีวิตได้ แต่ส่วนมากแล้วในสังคมสมัยนี้ก็ยากที่จะเห็นใครคนใดคนหนึ่งที่จะอดทนอดกลั้นที่จะอยู่กันไปชั่วลูกชั่วหลาน โดยเฉพาะสังคมในวงการบันเทิง การหย่าร้างกัน การเลิกลากันแทบจะเป็นรายวันเลย และหนึ่งในนั้นก็คือคู่ของเจนนี่และมิกกี้นะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เพิ่งเปลี่ยนสถานะกันไปหมาดๆ อย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายด้วยค่ะ